สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูเกม ห้าคูณห้า WARS นะครับ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย บูบู War นะฮะ ไม่รู้ว่าบูบูของมันคืออะไร อ๋อ โกโกอ๋อไม่ใช่บูบู โกโกนะฮะ โกโก War นะโก นะครับ น่าจะแปลว่าห้านะครับ ก็นับนะอิจินิซัง เออ ใช่นะ ก็แปลว่าห้าคูณห้านะ ก็จะเป็นเกมแนวแบบ อ่า การวางแผนการรบนะครับ มีฝั่งละห้าคนนะครับ แล้วก็จับมาสู้กันนะครับ ก็เท่าที่เห็นรูป background เนี่ยเราจะเห็นว่ามีหลายอาชีพ นักดาบ นักเวท นักธนู หอก อะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เป็นเกมเล็กๆนะครับ เล่นไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ยาก เล่นแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่มาลองดูกัน ก็ออกตัวไว้ก่อนว่าคลิปนี้ผมอัดในโน้ตบุ๊ก เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะกระตุกมากกว่าใน พี ซี นะครับ เนื่องจากฮาร์ดดิสก์ผมพัง ถ้าจะเห็นเห็นอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> ฮาร์ดดิสก์ผมพังไปแล้ว อ่าโอเค มาถึงก็ใส่ user ครับ สิบตัวอักษรนะฮะ ก็ อ่า ใส่ได้เลยนะฮะ Shorty จริงๆ ไอ้โน้ตบุ๊กที่ผม อ่า ใช้ cast อยู่เนี่ย สามารถ touch screen นะ ใช้นิ้วจิ้มได้ แต่ผมผมกลัวท่านผู้ชมไม่เห็นนะ เอาไว้เดี๋ยวเกมไหนที่ต้องใช้หลายนิ้วอ่ะ ผมจะเอานิ้วจิ้มหน้าจอนะ โอเคนะ ก็อันนี้ตั้งชื่อ Shorty ใช่หรือไม่ก็ใช่นะฮะ อ้าว อ๋อ ได้นะครับ ทีนี้เขาก็จะมีปาร์ตี้มาให้เราเบื้องต้นสามปาร์ตี้นะฮะ ปาร์ตี้นี้ก็จะสังเกตมีสีกับมีอาชีพนะครับ สีเขียว สีแดง สีฟ้านะครับ แล้วก็มีอาชีพนักดาบ นักธนู แล้วก็หอก นะครับ ก็มันจะให้เลือกนะครับสามปาร์ตี้นี้ ปาร์ตี้แรกก็คือเน้นโจมตีระยะประชิดนะครับ ก็สี่ สี่ตัวเนี่ยระยะประชิด แล้วก็จะมีธนู นะครับ ปาร์ตี้ที่สองก็จะเน้นแบบโจมตีระยะใกล้นะ ก็จะมีหอกสามตัว ดาบตัวหนึ่ง แล้วก็ธนูตัวหนึ่งนะครับ อ่า แบบที่สามก็จะเน้นแบบโจมตีระยะไกล มีธนูสามดาบหนึ่งหอกหนึ่งนะครับ ก็จริงๆมันให้เราทั้งสามอันนั่นแหละ แต่ว่าเลือกตอนแรกเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเล่นแบบ เอ่อ เหมือนกับมันสอนเล่นนะ เพราะนั้นก็แล้วแต่อยากได้แนวไหน ใครชอบบู๊ล้างผลาญก็นี่เลย ระยะประชิดนะฮะ สมดุลนะฮะ อันที่สอง อ๋อ อันนี้ อันนี้ ไอปาร์ตี้แรกน่าจะเรียกว่าสมดุลมากกว่านะ ปาร์ตี้ที่สองนี่คือแบบว่าแนวแบบบู๊ล้างผลาญนะฮะ ก็เลือกแบบที่สามนะ ผมชอบแนวนี้ อ่า เลือกแบบที่สามใช่หรือไม่ yes อ่า อ่า ก็เมนูของเกมจะมีแค่นี้ครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า battle นะครับ การต่อสู้ก็จะมีหลายแบบ คาชาปองก็จะมีหลายแบบ แล้วก็ formation คือจัดปาร์ตี้ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ card list นี่คือการ์ดที่เรามีนะ สุดท้ายก็จะเป็นพวกเมนูนะ ซึ่งไม่ค่อยมีอะไรสำคัญในเมนูนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ เกมนี้จะเรียกว่า casual ก็ได้นะ คือมันเล็กนิดเดียวเองอะมันแบบ อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันเล็กจริงๆนะอ่านี่ก็การต่อสู้มีสามแบบนะมีห้าสิบ battle คือเป็นเนื้อเรื่องนั่นเองนะแล้วก็มี matching battle นะนี่ก็คือจะสุ่มผู้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาให้เราโดยอัตโนมัตินะฮะ อันสุดท้ายก็จะเป็นเอ้ยอันสุดท้ายก็จะเป็น ranking นะโอเคอ่ะเล่นเลยตามเนื้อเรื่องไปก่อนก็การลง dungeon ของเขาก็จะแบ่งเป็นห้า world นะครับ อ่าเวลาสมมุติว่าเราเล่นด่านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาถึงด่านที่แปดแล้วแพ้นะครับ เราก็ต้องลุยจาก dungeon ที่หนึ่งใหม่ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบอสนะเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยแล้วกันให้สู้ไปได้ตลอดรอบฝั่งนะฮะ โอเคอันนี้เขาจะมีบอกแล้วอ่าสีฟ้าชนะสีแดงแดงเขียวชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีฟ้านะครับเพราะนั้นถ้าเกิด เอามันไม่ให้เลื่อน formation นะฮะ ไม่เป็นไรก็สู้ไปก่อนนะครับ versus นะกดตรงกลาง การต่อสู้ก็เป็น automatic ไม่ต้องทำอะไรครับดูเฉยๆโอ้โหกระตุกเว้ย <laughs> กระตุกเลยอ่ะอันนี้ battle tutorial นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรครับรอมันต่อสู้เนี่ยมันก็จะผัด หนึ่ง turn นะฮะพวกระยะอ่าจมระยะไกลก็โจมตีก่อนนะครับถ้าตัวไหนมี buff ก็จะใช้ buff เนี่ยต้นเกมนะครับ โอ้โหแค่ในโน้ตบุ๊กก็กระตุกมาก ใน อ่า ในมือถือไม่กระตุกเลยนะอันนี้ถือว่ากระตุกเล็กน้อยอันนี้เรายิงฝั่งตรงข้ามตาย นะฮะ สังเกตนะครับว่านักธนูจะยิงเลยแต่ถ้าเป็นนักดาบยังไม่ยิงเอายังไม่ฟันเพราะว่ายังไม่ถึงระยะนั่นเองนักดาบจะฟันก็ต่อเมื่อถึงสีเขียวแล้วนะฮะ เนี่ยถึงตรงกลางเนี่ยมันจะเริ่มฟันกัน โอเคอันนี้ก็จะได้เงินมา นี่นะ เรียบร้อยเนี่ยเล่นแค่นี้แหละเพราะนั้นเกมนี้จริงไม่มีอะไรนะครับก็ลง dungeon หาเงินแล้วก็จัดตี้ให้เก่งๆนะฮะนี่พาไปดูคาชาปองฮะนี่ย้อนกลับตัวนี้นะครับก็มีคาชาปองนี่ นะครับก็มีสี่เอามีสาม rate คือสามร้อย สามพัน สามหมื่นนะฮะก็ใช้เงินที่ได้จากในเกมทางงานนะโอเคก็หมุน normal normal คาชาปองก่อนนะครับมีโอกาสได้หนึ่งถึงสี่ดาวนะฮะ โอเคลุยเลย ได้เอ่อหนึ่งดาวธนูกากเลย อ่าถ้าได้ตัวเดียวกันก็เลเวลจะ up อย่างนี้นะฮะเพราะนั้นก็ คือไม่แน่ใจมันนี้อันนี้มันแล้วแต่เทคนิคของผู้ชมก็แล้วกันนะฮะว่า จะเปิดคาชาปองแบบเนี้ยอันละสามร้อยเปิดเยอะๆเพื่อให้ตัวละครที่หาง่ายๆเก่งๆหรือว่าจะเก็บเงินไปเปิดคาชาปองแบบดีๆแล้วได้ตัวเก่งๆตัวเดียวอะไรเงี้ยนะก็ต้องต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะ โอเคต่อมาเป็น Legend คาชาปองนะฮะก็จะเป็นแบบสี่ถึงหกดาวนะครับ ตัวละสามหมื่นเปิดเลยนะโชะ อันนี้ได้อ่าหอกนะครับอันนี้มันจะสุ่มไม่เหมือนกันนะฮะผมเล่นในมือถือได้ได้ตัวยิงปืนนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครจะรีก็รีตรงนี้นะไม่รู้รียังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยไปดู <laughs> โอเคนะนี่คือคาชาปอง shop ก็อ่าเดี๋ยวผมต้องไป test นะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าการสอนมันก็รู้สึกจะมีราวๆเนี้ยนะครับอ่ามาถึงเป็น formation การจัดตั้งปาร์ตี้คือเกมนี้ดีอย่างจะมีภาษาอังกฤษกำกับเล็กน้อยนะฮะสามารถมั่วได้อ่ะนี่มันให้เปลี่ยนตัวครับก็คลิกที่นี่ได้เลยก็เปลี่ยนตัวได้เลย นี่ แค่นี้เอง สลับปาร์ตี้สลับที่ได้อิสระนะครับ แถวหน้าแถวหลัง คือแถวหลังให้เป็นพวกที่ยิงระยะประชิดนะฮะแถวหน้าเป็นพวกที่ตีไกล ส่วนนี้คือ matching battle นะฮะ ถ้าเกิดใครจำได้ตอนที่เราเข้าไปต่อสู้จะมีเมนูที่สองคือ matching battle คือ หมายความว่าเวลาเรากด matching battle เนี่ยจะเอาตี้เนี่ย ไปลุยนะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งตี้ได้มากกว่าหนึ่งตี้นี่ไง ที่มันให้มาเนี่ยตั้งแต่แรกมีสามตี้นะฮะ กดตัวนี้เพื่อเอาออกครับฮัตสึคลิกปุ๊บก็กดเอาออกนะครับ เพราะนั้นก็สามารถสลับหมุนเวียนเปลี่ยนได้อิสระ นะครับดังนั้นเกมนี้สรุปจบแล้วครับ มีแค่นี้ จริงๆฮะ มีแค่นี้จริงๆ <laughs> ก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะ คือเกมเนี้ยเราก็เน้นไปต่อสู้นะครับ เพื่อให้ได้เงินมาแล้วเอาเงินมาหมุนคาชาปองหาตัวละครเก่งๆ แล้วก็มาจัดตั้งปาร์ตี้ให้ดีๆนะครับ เท่านี้เองนะการต่อสู้ก็มีสามแบบ แบบเนื้อเรื่องเก็บตังค์นะ แบบ matching battle เจอคนอื่นนะ มีโอกาสชนะแพ้ก็อยู่ที่ความแข็งแกร่งของปาร์ตี้ และการวาง การวางตำแหน่งของตัวละคร การการ matching battle เนี่ย เวลาเราเจอคู่ต่อสู้เนี่ย เราสลับที่ไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นคือมันอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะส่วน ranking นะ ผมไม่เคยลองแต่ลองเลยแล้วกันเอ่อเขาบอก matching battle เพื่อให้ ต้อง matching battle ไปก่อน เพื่อให้เหมือนกับจะเปิดระบบ ranking ทีหลัง เหมือนกับเราอ่อนอยู่อะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยว matching battle ให้ดูฮะ ปั๊บ นี่เลย อ้าว ยังไม่ได้อีกกำอ๋อ ได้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  <laughs> ดูไม่ได้ มันแค่แจ้งเตือนเฉยๆอันเนี้ย matching battle อย่างที่ผมบอก ย้ายไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียว โห ฝั่งมันสี่ดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาว bye bye เลย สู้ไม่ได้แน่นอนนะฮะ แต่ก็ต้องสู้ฮะ เพื่อศักดิ์ศรีนะครับ แพ้ก็แพ้ยังมีศักดิ์ศรี <laughs> อ่าดู ฝั่งนั้นมีนักเวท ฝั่งเราไม่มีด้วยเด็มันยิงที่สามสิบเอ็ดนะฮะ สามสิบสองร่วงไปครับ แล้วเรายิงเข้าแค่หนึ่ง เตรียมตัวโบกมือ bye bye เลย ใกล้ถึงระยะประชิดแล้วฮะ โอ้ กระตุกเล็กน้อย โอ้โห อัดมันเข้าสิบนะครับ แต่เราตายไปสองละ โอ้โห ร่วง <laughs> สู้ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องหาตัวเก่งๆอย่างเงี้ย อย่างตัวห้าดาวผมก็เก่งหน่อยนะครับ ก็พอยืนชนได้นะ แต่ตัวอื่นเราไม่เก่งไงก็จบ เพราะนั้นต้องไปหาเงินก่อนนะครับ หาตัวดี จบแพ้นะครับ ถ้าชนะเท่านั้นถึงจะได้เงินนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีการจัดสถิติอะไรหรือเปล่านะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู อ่ะ มาแล้วนะครับ มันค้างไปเลยแหละนะ เล่นในเวอร์แซกก็ไม่ไหว อ่ะโอเคมาดู ranking บ้างครับว่าเป็นไงปึ๊บ ก็น่าจะมีการจับสถิติ อ่า อ๋อ ไม่ใช่การต่อสู้ครับ ก็คือ ไอ matching battle ของเรานั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดเราชนะเยอะก็ไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่คือเป็นการดู ranking เฉยๆ เพราะนั้นไม่ใช่เป็นการต่อสู้แต่อย่างใดนะครับ ก็ขออภัยเรื่องข้อมูลด้วย เพราะผมไม่เคยกดเข้ามาดู อ่า โอเค ก็ อ่า ที่เหลือก็มีการ์ด list อะระบบ อ่า เป็นเมนูก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็น privacy เป็น health อะไรอย่างนี้นะฮะ เอ่อ เครดิต copyright ก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่ได้มีโค้ดเคิร์ดชวนเพื่อนอะไรนะครับโอเคก็ เดี๋ยวเข้าไปดู shop เป็นที่สุดท้ายแล้วกันอ่าจ่ายเงินนะฮะสามหมื่น coin สามสิบสองบาทนะฮะสามสิบสองบาทหรือเยนไม่รู้ ช่างมันโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะไว้เท่านี้นะเป็นเกมเล็กอ่าเล็กจริงๆนะครับแทบจะเรียกได้ว่า casual ได้เลยเพราะว่าระบบเกมก็แทบไม่มีอะไรนะครับตัวละครดีไซน์มาเป็นแนวแบบ 8 Bit น่ารักน่ารักนะฮะก็ฝั่งต่างฝ่ายต่างเลือกตัวละครได้ฝั่งละห้าคนนะครับเราก็จุดประสงค์ของเราคือตัวลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็หรือถ้าเกิดอยากประลองฝีมือก็ใช้ ranking ใช้ ranking match นะฮะก็คือต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับก็สะสมเงินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเปิดคาชาปองเพื่อเอาตัวละครดีๆมาจะได้ทีมจะได้เก่งๆขึ้นนะเพื่อไต่เต้าระดับจาก rank กากๆไปสู่อันดับสูงสุดในปฐพีเอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเคนะก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับก็อาจจะโน้ตบุ๊กก็คงกระตุกบ้างนะฮะก็จะไม่เท่า พี ซี ก็ขออภัยเรื่องคุณภาพของวิดีโอด้วยละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปนะฮะหรืออยากจะให้ cast เกมอะไรทิ้งไว้ก็ต้องรอ พี ซี ของผมมันกลับมาใช้งานได้ก่อนนะฮะถึงจะ cast เกมแบบหนักๆได้โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับ